จะไปถึงไหมภารกิจนี้ ตัวนี้สีเขียว ไม่เคยจะเห็นสีเขียว
อ่าอ่าขอขอถ่ายดูหน่อย อยู่นิ่งๆ อืม
เดี๋ยวน้องเขาจะพาเราไปหาเห็ดหลม
แล้วก็ดึงมันขึ้นมาอ่าเล่นแล้วเล่นแล้วนั่นลูก
ดึงเลยนะคะ
เออดึงเลยลูก
อุ้ย
เออ นั่นแหละดอกอ่อน โอเคนะไปไปดูตรงที่ลุงลุงเจอป่าเห็ดแล้วไป
อุ้ยโอ้ย
อันนี้หกจกหลกอ่ะเอามาทางนี้ อ่ะ วางวางวางตะกร้าเออวางลูกไปอ่ะป้าเห็นแล้วสีแดงอ่ะอยู่แถวนี้แหละฮะ
ไปหาคนบ้านเลย
ได้เห็นไหม
ครับ
อืม
เจรากมันเห็นพวกนี้มันเกิดจากรากไม้ไงใช่ค่ะ
ต้อง
เจอแล้วครับ
พร้อมกันเนี่ยใช่แล้วมันเวลาพี่มาเห็น
อันนี้กินได้เห็ด
อ้าวนี่อ่ะ นี่นี่นี่เห็นไหม
อันนี้กินได้
ออกแล้วมันก็จะบอกว่ามันแถวเนี้ยมันอาจจะมีเพิ่ม
เด็ดเลยเด็ดเลย เด็ดเลยลูก
เฮดะเกเพช
เด็ดเลยเด็ดเลยลูก
ถ้าเจอหนึ่งบานแล้ว
มีมดดำเต็มไปหมด
วิธีเก็บเห็ดแบบทำร้ายใจ เอาเก็บเคลียร์
นี่เหรอ
เอาเคลียร์แล้วเก็บเอาเอาเบลมาไหม
โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เก็บ เคลียร์
โอเค
เคลียร์
เอามาโชว์โชว์
ไม่ไหวแล้วแหละ
เหมือนหินเลยอ่ะ
กล้อง
เอาใจพอดึงได้ลูกทีเนี้ยอ่ะเดี๋ยวดึงได้ลูก
ดึงได้แล้วลูก ดึงขึ้นมาพร้อมโคนมัน
เออ ถ้ามันโผล่มาแล้วเนี่ย เห็นละโง่
มา
ถ้าถ้าเจอหนึ่งดอกมันจะ
โชว์ชู
เจอไข่แดง
ต้องเจอ
โชว์โชว์
อ่ะโชว์โชว์ลูกเธอ
ไหนไหนไหน
อืม
โอ้ สีสวยเชียร์
อืมเนี่ยมันถ้าเจอถ้าเจอหนึ่งดอกมันจะกิน.